มา โอ้โอ้โดนโดน stun โดน stun โอ้โหโอ้โหโดน stun โอ้โหไป ไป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 เราไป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 
An ally has been defeated.
เออโดนโดนโดน ซับซับซับไม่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 ใจเย็นมันยิงเรามันยิงเราใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนบุกหน้าก่อนโอ้โหโดน โดนสับประหลาด เอาเอาเอา
Your team has destroyed a
ไปไปไปต่อไปต่อเราโอ้โห เดี๋ยวบี้กลับทางขวาก่อน เอ้ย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  บี้กลับทางขวาก่อนไปเรื่อยเรา
Has been defeated.
ไปวินแล้วจะวินแล้ว มามาออมาครับอออมา ออมา ออมาตีป้อม ไม่ไหวแล้ว ขี้เกียจคิวแล้วไปไปต่อไปต่อ ไปต่อ
Enemy has been defeated.
อุ้ยไปต่ออุ้ยสับประหลาดมา สับดอกนี้สับเป็นไงเป็นไงสับ ตั้มโอ้โห ดอกนี้ เพื่อเธอเอา จะบุกป้อมแล้วครับบุกป้อมแล้วบุกป้อมแล้ว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ลุยเลย ตั้ม ไปไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว